สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูวิธีการใช้งานฟีเจอร์ผู้ติดต่อรับมรดก เป็นการทำพินัยกรรมดิจิทัลรูปแบบหนึ่ง เพื่อให้คนที่เราเชื่อถือได้เข้าถึงข้อมูลต่างๆของเราในกรณีที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งฟีเจอร์นี้จะมีอยู่ใน iOS สิบห้าจุดสอง ขึ้นไป วิธีเพิ่มผู้ติดต่อรับมรดก ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า แตะไปที่ชื่อ Apple ไอ ดี ของเรา เลือกเมนูรหัสผ่านและความปลอดภัย จากนั้นเลือกเมนูผู้ติดต่อรับมรดก กดเพิ่มผู้ติดต่อรับมรดก กดเพิ่มผู้ติดต่อรับมรดกอีกครั้ง ป้อนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี แล้วกดลงชื่อเข้าใช้ ขั้นตอนถัดไปให้เราเลือกคนที่รับมรดกจากรายชื่อผู้ติดต่อในตัวเครื่อง ผู้รับมรดกจะสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆของเราตามที่ผมได้วงไว้ จากนั้นกดดำเนินการต่อ กดพิมพ์รหัสการเข้าถึง เพื่อส่งรหัสไปให้ผู้รับมรดกทางช่องทางต่างๆ แล้วกดเสร็จสิ้นนอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มหรือลบผู้รับมรดกได้ทุกเมื่อ โดยแตะเมนูเอาผู้ติดต่อออก สำหรับฟีเจอร์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญ ในกรณีที่เราได้เสียชีวิตไปแล้ว เราก็ยังคงส่งต่อข้อมูลสำคัญให้กับคนที่เรารัก หรือคนในครอบครัวที่เชื่อถือได้ ได้เข้าถึงข้อมูลสำคัญต่างๆของเรา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ